กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งกับงานมหัศจรรย์ สิบ ชาติพันธุ์แม่สายครั้งที่ แปด ททท.สำนักงานเชียงรายขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านร่วมงาน มหัศจรรย์ สิบ ชาติพันธุ์แม่สายครั้งที่ แปด ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมัน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.ถึงเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านร่วมชมขบวน คาร์นิวัล สิบ ชาติพันธุ์ ภายในงานจะมีการแสดงถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นที่น่าสนใจต่างๆมากมาย อาทิ การแสดงหมู่บ้านจำลอง สิบสอง หลัง สิบ ชาติพันธุ์ สอง ประเทศอาเซียน อาหารสี่ภาคและอาหารฮาลาล สินค้าชุมชนทั่วทุกภาคของประเทศและอาหารชวนชิม ชมหมู่บ้านชาติพันธุ์จำลองการแสดงวิถีชีวิตของ สิบ ชาติพันธุ์แม่สาย และวัฒนธรรมของประเทศสหภาพเมียนมาและประเทศลาว ชมการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ประกอบแสงสีเสียง สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ททท.สำนักงานเชียงรายโทร ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สี่ สี่ หก เจ็ด สี่ เทศบาลตำบลแม่สายโทร ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง แปด แปด ภายในเวลาราชการ ขอขอบคุณข้อมูล นางธนัญญาเชิดโฉม รองผอ.ทท.สำนักงานเชียงราย ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม สุพัฒน์มหาวัน ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน